คดีนี้ไปดูศึกมหัศจรรย์ยิ่งกว่าวันเดอร์แลนด์
สวัสดีครับผมดาบตำรวจภูรนามพระจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับขณะออกตรวจรับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีคนโทรมาให้ไปเหตุทะเลาะวิวาท
คุณตำรวจได้รับแจ้งคนทะเลาะวิวาทก็รีบมาระงับเหตุครับ
ใครแจ้งให้มาจับคนทะเลาะวิวาทเนี่ย
ผมนี่แหละครับแจ้ง
อ๋อไหนคนทะเลาะวิวาทที่ให้จับอ่ะ
ก็ผมนี่แหละครับ
ฮะเอาแล้วแม่งแม่งแล้วอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ย ไม่เห็นมีใครทะเลาะวิวาทเลย
ทะเลาะจริง
ทะเลาะกับใคร
ยังไงยังไง
ๆก็ทะเลาะยายตัวเองนี่ไงก็ทะเลาะยายตัวเองนี่ไง
เอา ทะเลาะกับยายด้วยโอ้ยไอ้นี่มันบ้าบอแล้ว
นี่ ทะเลาะกับยายนี่นะยายยายเฮ้ย เฮ้ยทะเลาะกันยังไงเนี่ย
เนี่ยยายนอนติดเตียงอยู่เนี่ยจะเอาอะไรมาทะเลาะกับแกไอ้นี่ฮะเมายาเปล่าเนี่ยเมายามาแน่ๆเลย
ก็ผมมาอยู่กับยายสองคนแล้วผมก็ขอตังค์ยายไปกินเหล้ายายก็ไม่ให้
เอา
ข้าไม่ให้อ่ะ
อ่ะ
ผมก็เลยเอาเศษเหรียญยายไปซื้อเหล้ากินแล้วพระเหรียญยายก็หายแล้วยายก็หาว่าผมขโมยไป
ถ้าเองไม่ขโมยแล้วใครเอาละวะ
เออก็ผมขโมยไงผมก็เลยแจ้งตำรวจมาจับเนี่ยเนี่ยตำรวจมาจับแล้วสะใจยายยัง
เฮ้ยให้มันได้อย่างนั้นเนี่ยไอ้นี่มันเมามันประชดยายมันแจ้งตำรวจจับตัวเองโอ้ยเอาไงกับมันครับคุณตำรวจวันนี้ดวงกุดและเจอเหตุการณ์แบบนี้
ฮะสะใจยายหรือยังสะใจหรือยัง
เออเอามันไปเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ยาย ยายยายหลานประชดยายยาย
เฮ้ยเขาเขาประชดยาย
เออกูพูดจริงเอามันไปเลย
ฮะ
เลย
จับเลย
เฮ้ยยายเอาจริงว่ะเฮ้ย
อันก็ต้องจับแล้วนะจับเลยไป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 
ยายยายยาย
เออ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 เอาไปเหอะเอาไปเหอะ
ยาย
เลย
โอ้ยวันนี้วันอะไรเนี่ยมาเจอยายหลานแบบนี้บอกเลยว่าเป็นยายหลานที่ศีลเสมอกันแหมเหมาะกันเหลือเกินสมกันเหลือเกินอ่ะจับไป
ยาย
อยู่กับยายสองคนแล้วก็ขอตังยายกินเหล้า บ่อยๆยายก็ไม่พอใจยายก็บ่นบ่นบ่นไปเอาก็เลยไปเอาเศษเอาเหรียญของยายไปขายอะไรต่างๆเพราะว่างั้นยายบอกว่าเหรียญพระที่เก็บไว้สะสมไว้มันหายนะครับจริงๆแล้วไม่หายหรอกนะครับก็เลยน้อยใจยายโทรไปให้มาจับตัวเองเพื่อที่จะประชดยายแล้วก็ว่านี่ไง เห็นไหมสะใจไหมโดนจับ
อย่างนี้ต้องตั้งชื่อเรื่องศึกสู้ฟัด หลานติดยายายติดเตียง
ขอขอบคุณดาบตำรวจภูวดลนามพระจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ลาดหลุมแก้วเจ้าของเรื่องหลานประชดยายให้ตำรวจจับ